เรื่องของการเมืองเรียกว่าตอนนี้ก็ยังคงร้อนระอุนะคะไม่แพ้กับเรื่องอื่นๆหลายคนก็จับตามองนะคะเรื่องของการเมืองเอ๊ะสรุปอะไรยังไงความเคลื่อนไหวเป็นแบบไหนวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมปรากฏว่านักข่าวเนี่ยไปพูดคุยนะคะกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะถามเรื่องอะไรกรณีของคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสนับสนุนให้เสนอชื่อพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว รวมไปถึงกรณีที่ถามว่า จะตัดสินใจในเรื่องแคนดิเดตนายกเมื่อไหร่ นะคะหลายคนก็ต้องรอดูนะคุณผู้ชมว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยเอ๊ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหากมีการเลือกตั้งในครั้งหน้าพรรคใหญ่ๆอย่างที่หลายคนจับตามองไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะคะพรรคภูมิใจไทยแล้วพรรคพลังประชารัฐการที่พลเอกประวิตรเนี่ยนั่งเป็นหัวหน้าพรรค หากมีการเลือกตั้งครั้งหน้าชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภายในพรรคเนี่ยจะเสนอเป็นใครอะไรยังไงปรากฏว่าพอถามคำถามนี้นะคะพลเอกประวิตรเนี่ย มีสีหน้าเรียบเฉย ก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรือก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรเป็นพิเศษก็คือเรียบเฉยละค่ะคุณผู้ชมขณะเดียวกัน พอถามท่านอีกนะ ว่าเอ๊ะท่านก็อยากจะถามเรื่องแคนดิเดตนี่แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านๆมาจำกันได้ไหมคะว่าทางด้านของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีการเปิดตัวหนึ่งในสมาชิกของพรรคอย่างคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ก็มีการประกาศในวงแถลงบอกว่าก็จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจำกันได้ไหมคะแต่พอถามท่านประวิตรปรากฏว่าปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์นะคะคือก็ไม่ได้คำตอบนะคุณผู้ชมไม่ได้คำตอบนะว่าสรุปแล้วอะไรจะยังไงแบบไหนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ มีการระบุว่าพรรคเนี่ยจะพิจารณาคุณมิ่งขวัญให้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกขณะที่ลูกพรรคยืนยันว่าจะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรรวมไปถึงอนาคตทางการเมืองของพลเอกประวิตรตลอดจนกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะคะสสพะเยาจากพรรคเศรษฐกิจไทยที่อ้างว่าก่อนหน้านี้ได้รับมอบหมายจากพลเอกประวิตรให้มาเป็นประธานเปิดประชุมสามัญประจำปีสภาเครือข่ายประชาชนอีสานภาคประชาชนนะคะสภาประชาชน4ภาคที่นครราชสีมาคือนักข่าวเองเนี่ยก็เรียกกันว่าไปถามท่านหลายประเด็น ถามถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคถามถึงเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ถามท่านหลายประเด็นก็อยากจะได้คำตอบนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่ายังร้อนๆอยู่เรื่องของการเมืองแต่ปรากฏว่าท่านก็เดินขึ้นรถเข้าห้องประชุมครม.ทันที วันนี้นะคะมาในชุดสีฟ้าเสื้อสีฟ้าผ้าไทยสดใสนะคุณผู้ชมก็ไม่ได้คำตอบนะคะไม่ได้มีคำตอบอะไรแต่อย่างใดนั่นเองค่ะขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งคุณอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการนะคะกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐก็ให้สัมภาษณ์และคุณผู้ชมถึงเรื่องเดียวกันนี่แหละรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค คุณอิทธิพลบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยยังไม่ได้มีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะอาจจะ1หรือ2หรือ3รายชื่อก็ขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมนั่นแหละส่วนตัวไม่ขัดว่าจะมีแคนดิเดตนายก1คน2คน3คนตอนนี้ให้สมาชิกแต่ละคนทำหน้าที่ลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่หากมีการประชุมนะก็ขอให้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการหารือกันอีกครั้งส่วนแคนดิเดตของพรรคเนี่ยต้องเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่า คุณอิทธิพลบอกว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดในส่วนตรงนี้นะแต่ต้องเป็นมติของกรรมการบริหารพรรคที่จะเสนอแล้วก็ขอให้เป็นทิศทางที่พลเอกประวิตรหารือกับกรรมการบริหารพรรคต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณอิทธิพลคุณปลื้มกันหน่อยค่ะว่าจะมีการพูดถึงเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐว่าอย่างไรกันบ้าง
ที่ทำงานต่อเนื่องมาตลอด
พรรคพลังประชารัฐได้มองในเรื่องแคนดิเดตนายกในอนาคตไหมคะในส่วนของพรรคอะค่ะ
นะครับ ขณะนี้ท่านหัวหน้าพรรคยังไม่ได้เรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับซึ่งก็เป็นไป ก็คืออาจจะมีการคาดคะเนกันว่าอาจจะเป็น1ท่าน2ท่านหรือ3ท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมนะครับตอนนี้ยังไม่ได้หารือในกรอบก็คือให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยทำงานเต็มที่ลงพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวเวลาประชุมก็จะมีการหารืออีกครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งท่านสองท่านสามท่านนี่หมายถึงว่าจะต้องเป็นสมาชิกพรรคไหมหรือว่าจะเป็น
ตามกฎหมายไม่ได้กำหนดในส่วนนั้นนะครับแต่ก็ต้องมีมติจากกรรมการบริหารพรรคให้เป็น เสนอในส่วนของแคนดิเดตนะครับซึ่งก็ ในอดีตที่ผ่านมาบางพรรคก็เสนอท่านเดียวบางพรรคก็เสนอครบ3ท่านนะครับอันนี้ขอให้เป็นทิศทาง ที่ทางท่านหัวหน้าพรรคได้หารือกับกรรมการต่อไป
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะเป็นคนเดียวคือเป็นลุงป้อม
ในส่วนนี้ยังไม่ได้หารือเรื่องนี้โดยตรงนะครับแต่ก็มีสมาชิกพรรคหลายท่านนำเสนอนะครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ยโดยหลักการหัวหน้าพรรคจะต้องเป็น ในส่วนของแคนดิเดตนายกอยู่แล้ว
และในส่วนตัวของท่านรัฐมนตรีล่ะคะมองว่าควรจะเป็นลุงป้อมคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นมาด้วย
ตัวนี้ผมเองไม่ได้ขัดนะครับอาจจะเป็น1ท่าน2ท่าน3ท่านได้หมดเพราะว่าอันนี้อยู่ที่การพิจารณาเพราะว่า รัฐมนตรีทุกคน ในของพรรคกรรมการบริหารแม้กระทั่งสสหรือผู้สมัครนะครับตอนนี้ก็ได้ทำงาน ในเรื่องของการรวบรวมผลงานแล้วก็การลงพื้นที่ต่อเนื่องนะครับถ้าจะเป็นท่านพลเอกประวิตรก็ทุกๆคนก็เห็นชอบอยู่แล้วนะครับ
แล้วตก แล้วถ้าเป็นท่านมิ่งขวัญนี่ได้ด้วยไหม
ผมทราบจากข่าว ที่ตั้งแต่แถลงนะครับก็ท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจนะครับแต่ในเรื่องของตัวแคนดิเดตเนี่ยยังไม่ทราบจริงๆเพราะว่า ท่านหัวหน้าแล้วก็ในส่วนกรรมการบริหารยังไม่ได้หารือเรื่องนี้เป็นการเฉพาะมีแต่ความเห็นส่วนตัวกันอยู่ครับ
นี่แหละค่ะมีเฉพาะเรื่องของความเห็นส่วนตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ติดนะว่าจะมี1คน2คน3คนที่จะเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีส่วนการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคุณอิทธิพลเองจะลงเขตไหนหรือว่าบัญชีรายชื่อนะคะคุณอิทธิพลก็บอกว่าพรรคกำลังพิจารณาเรื่องของการแบ่งเขตใหม่ของจังหวัดชลบุรีซึ่งก็ได้เพิ่มนะคะสสเป็น10ที่ รายงานยังบอกด้วยว่านะ มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงนี้ควันเยอะนะ ยังไม่จางขมุกขมัวกันอยู่นะคะผู้สื่อข่าวถามว่าใช่ควันการเมืองหรือเปล่า คุณอิทธิพลบอกว่าไม่ใช่ PM 2.5 หรอกนะ พร้อมกับหัวเราะแล้วก็เดินเข้าห้องประชุมเข้าไปเอ๊ะอะไรยังไงกันควันเยอะช่วงนี้ควันเยอะนะยังไม่จางขมุกขมัวกันอยู่ฝุ่น PM 2.5 ก็ไม่ใช่แล้วเรื่องอะไรล่ะคะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องว่ากันไปนะคะคุณผู้ชมอันนี้ทางฝากฝั่งของหนึ่งในสมาชิกนะของพรรคพลังประชารัฐทีนี้มาดูอีกท่านหนึ่งกันหน่อยอีกท่านหนึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปถามไปพูดคุยนะคะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแน่นอนช่วงนี้ท่านจะขยับซ้ายขยับขวาเดินหน้าถอยหลังหลายคนก็จับตามองแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าก็อยากจะทราบนะว่าสรุปแล้วท่านเนี่ยอะไรยังไงกับพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วท่านจะไปอยู่จริงๆไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอย่างที่เรานำเสนอข่าวกันไปปรากฏว่ามีปฏิทินปีหน้าใช่ไหมคุณผู้ชมที่บอกว่ามีรูปท่านเนี่ยแล้วก็มีโลโก้ของรวมไทยสร้างชาติแต่ประเด็นที่นักข่าวไปสอบถามท่านวันนี้นะหลังจากที่ท่านไปเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะให้สัมภาษณ์ กรณีนี้เลย รายงานข่าวบอกว่า ได้ไปรับประทานอาหารร่วมกับ 40 สส ที่มีกระแสข่าวว่าจะย้ายเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติย่านซอยอารี เอ้า นายก ไปกินข้าวกับ 40 สสจริงหรือเปล่าเนี่ยนักข่าวก็ถามเลยนะคะ ปรากฏว่าบิ๊กตู่เนี่ย ตอบด้วยน้ำเสียงดุดัน เหมือนท่านจะโมโหด้วยนะ นักข่าวรายงานว่าแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกว่า มีการย้อนถามผู้สื่อข่าวด้วยว่าไปเอาข่าวมาจากไหนสส40 คนเอามาจากไหน ไม่มีเสียงนะคะแต่นักข่าวรายงานกันมาว่าอย่างนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยชี้แจงว่ามันก็มีรายงานข่าวบอกว่าไปร่วมรับประทานอาหารกับบรรดาสสย่านซอยอารีนายกบอกว่าผมเนี่ย ไม่เคยทานข้าวอะไรกับใครเลยนะจะบอกให้ ก่อนที่นายกนะคะหันหลังแล้วก็เดินกลับขึ้นไปยังห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทันทีแล้วก็ไม่ตอบคำถามอื่นๆ ทั้งเรื่องที่มีภาพหลุดที่มีการโพสต์ ในโลกออนไลน์รวมทั้งความพร้อมทางการเมืองต่างๆ โอ้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรที่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมขาเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่กระแสข่าวหรือเปล่านะ ว่าท่านเนี่ยไป รับประทานอาหารร่วมกับบรรดา 40 สส ที่ย้ายไปซบนะคะรวมไทยสร้างชาติแน่นอนไม่ถามท่านไม่ได้หรอกเพราะมันมีกระแสข่าวออกมาว่าท่านเนี่ยจะย้ายพรรคไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ก่อนหน้านี้ท่านก็พูดว่าท่านจะตอบเรื่องนี้อย่างชัดเจนเนี่ยหลังจากประชุมเอเปกถูกต้องไหมคะพอหลังเอเปกมาท่านก็บอกว่าหลังเอเปกเนี่ยก็ปีใหม่ไงตอนนี้วันที่ 20 แล้วนะคุณผู้ชมนับไปอีกประมาณแค่ 10 กว่าวันประมาณ 10-11 วันเนี่ยเดี๋ยวรอดูปีหน้าฟ้าใหม่ท่านจะตอบอะไรกับสื่อมวลชนจะได้ข้อมูลอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ